โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมวันสำคัญของชาติ วันลอยกระทง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้นักเรียนสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย และเพื่อให้นักเรียนร่วมอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามให้คงอยู่คู่สังคมไทยต่อไปค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันสำคัญของชาติ วันลอยกระทง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนทุกสายชั้น เข้าร่วมโครงการโดยพร้อมเพรียงกัน โดยนายพยุงศักดิ์พลเยี่ยม หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กล่าวรายงานว่า กิจกรรมวันสำคัญของชาติ วันลอยกระทง ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ เพื่อสืบสานประเพณีและรักษาธรรมเนียมของคนไทย ไม่ให้สูญหาย และรู้คุณค่าของน้ำ โรงเรียนเป็นสถาบันที่สำคัญที่มีบทบาทในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม จึงได้จัดกิจกรรมวันลอยกระทง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนสืบสานอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาไทย เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการมีส่วนร่วม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ได้รับการพัฒนาทักษะตามความถนัดและความสนใจ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัด เพื่อให้นักเรียนร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย และเพื่อให้นักเรียนได้รู้จักประเพณีอันดีงามของไทย และเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีงามของไทย ด้านนางมรกตจันทรารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า ประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เพื่อให้ความเคารพและขอบคุณน้ำที่อำนวยประโยชน์ต่างๆต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ได้ถือปฏิบัติตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นมาจนถึงปัจจุบัน การจัดโครงการในครั้งนี้เป็นการมุ่งเน้นให้นักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับประเพณีลอยกระทง ตระหนักในความสำคัญของประเพณี อีกทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนเห็นคุณค่าของประเพณีอันดีงามของไทย โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้และประดิษฐ์กระทงด้วยตนเอง ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติที่ช่วยย่อยสลายง่าย และไม่เป็นขยะต่อแหล่งน้ำ และรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อเตรียมกระทงที่พร้อมจะนำไปลอยกับผู้ปกครอง ซึ่งทางผู้ปกครองได้ช่วยบุตรหลานเตรียมอุปกรณ์กันมาจากบ้าน อาทิ ใบตอง ดอกไม้สด ที่หาได้ใกล้บ้านนานาชนิด ธูปเทียน ซึ่งเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ เน้นความประหยัด ตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า คือ พอเพียง โดยให้นักเรียนลงมือประดิษฐ์กระทงด้วยตัวเอง เพื่อช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งนอกจากนี้ทางคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ยังได้มีการอธิบายถึงความเป็นมาของประวัติความเป็นมาถึงความสำคัญของประเพณีวันลอยกระทงของไทยที่ควรรักษาไว้ พร้อมร่วมกันอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามไว้ สืบต่อให้ลูกหลานรุ่นหลัง ได้เผยแพร่สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามนี้สืบไป จากนั้นนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมชมกิจกรรมวันสำคัญของชาติ วันลอยกระทง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างใกล้ชิดค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ